สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์วิชา Dictation และการเขียน ระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนแสงอรุณ โดยในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำแบบฝึกหัด จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง โดยคุณครูมีโจทย์และคำตอบให้เด็กๆเลือกกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆ อาหารชนิดใดมีประโยชน์ กอไก่ egg ขอไข่ ไอศกรีม คอควาย ant เด็กๆลองตอบกันดูสิคะว่าตอบข้อใด คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อกอไก่ egg ไข่นั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สอง เมื่อเด็กๆไม่สบาย เราควรไปที่ใด กอไก่ market ขอไข่ airport คอควาย hospital คำตอบที่ถูกต้องเมื่อไม่สบายนะคะ เด็กๆก็ไปคอควาย hospital โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ สัตว์ชนิดใด เลี้ยงไว้จับหนู ขนฟูน่ารัก กอไก่ rat ขอไข่ cat คอควาย bat เด็กๆตอบกันถูกแน่เลย สัตว์ที่เลี้ยงไว้จับหนูก็คือข้อขอไข่ cat แมวนั่นเองค่ะ ต่อมาโจทย์ข้อที่สี่นะคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำให้เย็นสบาย คลายร้อน กอไก่ แฟน ขอไข่ sun คอควาย คัพ ฟังแล้วตอบกันถูกไหมคะเด็กๆ คำตอบก็คือข้อกอไก่ แฟน พัดลม โจทย์ข้อที่ห้านะคะเด็กๆ อะไรให้แสงสว่างเวลากลางวัน กอไก่ moon ขอไข่ star คอควาย sun ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องคิดก่อนว่าเวลากลางวันนั้นมีอะไร และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ sun ดวงอาทิตย์ ให้แสงสว่างเวลาตอนกลางวันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาเตรียมสมุดและเรามาฝึกลอกโจทย์วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ การเขียนสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เรามาฝึกลอกโจทย์กันนะคะเด็กๆ โดยเริ่มจากเหมือนเดิมนะคะ ชิดแถวบนสุดนะคะ เขียนนะคะ จอ จอจานเห็นไหมคะเด็กๆ งอ จงนะคะ เด็กๆเห็นไหมสังเกตดูนะคะ อาสระแอค่ะ สองขา ปอ ลอ แป แบบนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกเขียนนะคะ จากนั้น สระเอนะคะ ปอ แบบนี้นะคะ เด็กๆนะเด็กคูนอ เป็น เว้นช่องไฟประมาณสองช่องนะคะ ไม้มาลัย ทอ ยอ ไทย แบบนี้นะคะ เด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้คำโจทย์แล้วนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ สองเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้โจทย์แล้ว จากนั้นให้เด็กๆนะคะ เขียนข้อลงมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยนะคะ เด็กๆ มีทั้งหมด สิบข้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะปรับนิดนึง สิบข้อนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนแล้วนะคะ เราก็มาเขียนโจทย์กันเลยนะคะ เด็กๆ เริ่มชิดจากเส้นสีแดงนะคะ P อ่า P แบบนี้นะคะ I N แบบนี้นะคะ เด็กๆ จุด พิน เราก็จะได้แล้วนะคะ จากนั้น ข้อที่สองติดกับเลขสองนะคะ E Y E I ตา แบบนี้นะคะอ่าครูแอมให้เด็กๆติ๊กแถวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วช่องที่เจ็ดนะคะ เด็กๆฝึกนับนะคะ แล้วก็ขีดเครื่องหมายเท่ากับสองเส้นให้ตรงนะคะ แล้วเว้นคำตอบสองช่อง หนึ่ง สอง แล้วก็จุดไว้นะคะ เด็กๆ อ่าทำแบบนี้ทุกข้อนะคะ อ่าข้อที่สามนะคะ L I O N Lion แปลว่าอะไรคะเด็กๆ อ่า สิงโตนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ C U P ครับอะไรคะเด็กๆ ครับ ถ้วยแบบนี้นะคะ เด็กๆฝึกเขียนไปนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าแล้วนะคะเด็กๆ B B ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ขึ้นถึงบรรทัดบน I R D และจุดด้วยนะคะ B I R D bird อะไรคะเด็กๆ bird นกแบบนี้นะคะ ต่อมา O N E O N E one หนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวผมขยับนิดนึง อ่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คำว่า E เด็กๆ ค่อยๆ สะกดนะคะ A R ear หู อ่า เห็นไหมคะ เราได้หลายคำแล้วต่อมา R แบบนี้นะคะ E D red สีอะไรคะเด็กๆ red สีแดง อ่า ต่อมานะคะ เอาคำว่า E G G หรือว่า E double G นะคะ egg อะไรคะ ไข่ และคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ W I N G จุดด้วยนะคะ วิ่งปีก หลังจากนั้นเด็กๆเว้นหนึ่งช่องนะคะ แล้วเขียนด้านหน้านะคะ ชอสระอือ ไม้เอก อ ชื่อของเด็กๆนะคะ ติดกับตรงนี้เลยนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆหานะคะ ให้เด็กๆดูเล่ม Vocab นะคะ สีชมพู ดูคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ และหาคำแปลที่เป็นภาษาไทย พินเข็มหมุดเด็กๆก็เขียนเลยนะคะสระเอ ขอ ขอคือตัวขอไข่เห็นไหมคะ ไม้เอกคู มอ เข็ม หอ มอ อุ ดอ หมุดเขียนตามคำแปลที่เป็นภาษาไทยในเล่มเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็จะได้สมุดที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆฝึกเขียนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ